อุ้ยเสียงโทรศัพท์ค่ะ ก็นี่ค่ะ อีกมุมหนึ่งนะ แล้วก็ อันนั้นผู้ชาย คือมันเป็นเกย์บุ มีผัวเป็นเกย์บ่ค่อย คือมีลูกสองอยู่ อยากให้เราขอนอนนำอยู่แล้วบ่ขอนอน บอกพื้นเจ้าของบ้านก่อน ข่อยสิเว้าให้ฟังเด้อความเคี้ยวข่อย ข่อยเว้าเรื่องจริงข่อยบ่ตั๋ว ข่อยอยากเซิงเลา ข่อยลืมทาไปสะกิดเมื่อคืน เขาขายหน้าเจ้าของก่อนอยากอายบ่เซาอยู่ ข่อยว่าจั่งซี้ล่ะ ข่อยทำท่าเอ้าราตรีสวัสดิ์พะนะ ราตรีสวัสดิ์พะนะ เออราตรีสวัสดิ์ ข่อยแล้วทำท่านอนปิดไฟนอนแล้ว ปกติสินอนห้องเจ้าของนะอยากกินเขาอยากล่อเซิงเขา ข่อยทำท่านอนขวาง เจ้าเข้าใจบ่คนเฮายังบ่นอนหลับแต่ได้ยินเสียงเขาโกนแล้วนะ มันนอนแล้วกูมาให้ท่าปานนี้ กูต้องได้กินมันมานะทำท่านอนขวาง ทำท่านอนละเมอ เขาสอกท้อง เขายังสีเลย ข่อยอยากอาย ข่อยอยากอายบ่ได้เศร้าอยู่ ก็บ่ได้สวย เขาสอกท้อง ข่อยอยากอายพรุ่งนี้ฉันจะทำงานบ้านะ แขนแห้งนะวะ แขนเนี่ยเสียศักดิ์ศรีเหมือนอ่อยปะเนี่ยทำท่านอนควางนะการอ่อยห้องค่อย ทำท่านอนควางนะ ไปให้บัดเทือกเขาของขึ้นบัดได้เขาสอกท้องเขาสอกท้องข่อยอยากอายมัน มองยังแล้วไม่เสียให้เลยเขาสอกท้อง เป็นสามารถข่อยปวดเหี่ยวข่อยตั้งนาฬิกาไว้7 โมงเช้า แต่ข่อยตื่นก่อนเวลานะ กูอยากอายกูก็เขียดมึงแห้งเนาะ ปาดกูอ่อยปานนี่มึงก็บ่สนใจกู ตื่นเช้ามาก ตื่นก่อน7 โมงเช้าเพราะว่ามื้อนี้นัดกับหมู่ไว้ว่าจะไปป่าเขาต้องลุกขึ้นมา แต่จริงๆตื่นก่อนเวลา7 โมงเช้าด้วยว่าปวดเยี่ยวเข้าห้องน้ำแล้วก็ พาน้องหมาไปย่างสินะ พาน้องหมาย่างไปย่างป่าศูนย์มาแล้วเศร้านึกเรื่องเมื่อคืนนี่กูอยากอายบ่เศร้าแท้กูอยากอายผู้ชายสอกท้อง เพิ่นว่าสิไปอ่อยเซิงเขา <laughs> ผู้ชาย จนเดี๋ยวนี้ข่อยเครียดข่อยเก็บอาการนี่สิข่อยอยากลุกเตะดานหมดตัวข่อยหังกูอาศัยบ้านมึงอยู่ซื่อเด้อ มึงอย่าเฉยชากับกูคักโลดเด้อ ข่อยก็เฮ็ดชีวิตปกติเด้ คือเขาไม่สบายอะค่ะไม่สบายหมายถึงเขามีโรคประจำตัวผู้ชายก็ไม่ได้อยากไม่ได้เงี่ยนที่อยากจะมีเราเท่าไหร่จังซี่นะ ผู้ชายบ่เงี่ยน หมู่เจ้าไปเว้าพื้นข่อยโลดอันนี้คือความจริง ถามผู้ผัวหมู่เจ้าศอกท้องหมู่เจ้ายังสิอยากอยู่กับมันบ่ข่อยใจออกแล้วเด้อนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะผู้ชายศอกท้อง กะงามกะหยังผู้ชายเอาศอกท้องแล้วเขาก็คิดว่าข่อยรับอีหลีนะ หรือมันอยากเฮ็ดมันอยากหาย บ่แม่นผลักเด้บ่แม่นแบบผลักออกเด้เขาทำท่าแบบเฟียนะ ทำท่าเป็นละนอนละเมอเพ้อฝันแบบ บ้าเขารู้ท่านเขาเอาศอกจังซี่ล่ะ เฟียกูได้หอนสิ เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้น ฉันจะไม่ไปอ่อยอีกแล้ว อย่าไปหาเฮ็ดเด้อหมู่เจ้าเด้อ ถามมาตรงๆโลดให้มันอยากอันถามว่าเจ้าเซิงข่อยแน่เด้อมื้อนี้จังซี่จะไปนอนละเมอเพ้อฝันเด้อ <laughs> อยากอายอะไรเศร้าอยู่ ข่อยอยากอายเจ้าของมันได้เศร้าอยู่อ่อยผู้ชายก็งามเนาะไปอ่อยเขา เขาสอกของเศร้าเศร้าเศร้าเย็ดจักเทื่อเด้อนกเด้อ โอ้ขี้โมกอะไร ต้องเบิ่งเวลาเขาเจ้าไปก่อนแล้วเป็นหยังขี่รถตามไปที่จริงนัดกันอยู่ปั๊มน้ำมันเนี่ยว่าจะรถนั่งรถหมู่ไป ปลากระป๋องแซ่บหลาย ปลากระป๋องหาแม่ครัว อย่าหาทำนะสวกทอง เอาเฮ็ดงานเมื่อยๆมาสิไปอ่อยค่ะอ่อยบ่แม่นอ่อยตรงๆนะ ทำท่านอนละเมอ โอ้กูคืออยากอายมันได้เศร้านะ เอาไปเว้าพื้นข่อยโลด ก็เสร็จสิ้นในการกินนะคะแล้วก็ เตรียมของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วถังเอาไปมั่น10กว่าถังนี่แหละเอาไปไว้คู่คนทำท่าไปเก็บ แต่มืดมาแล้วตกก็ไปคันตกแห้งก็กลับมาแค่นั้นแหละ บ่ได้ไปไกลดอกเดี๋ยวไปแป๊บนึงก็ทำท่าออกนอกบ้านเป็นคนทำงานซื่อนี่แหละ <laughs> ทำตัวเหมือนเป็นคนทำงาน เปล่าหรอกค่ะไปหาขี้โม้นั่งเว้าพื้นเขาเจ้าอยู่ในป่า <laughs> กลับจ้า ทำท่าเป็นคนขยัน มีคุณภาพ 11:04 นาทีจ้ะ ทำท่าเป็นคนมีคุณภาพ ในเนื่องตะเว้นทำท่าแต่งตัวออกไปแล้วกลับมานอนเว้น การละครนั่นว่า 11 นาฬิกาจ้า รอทำแนวแซ่บให้ทานนะคะมามีของฉันประเภทผักนะสิเปลืองผักนิดนึง อยากกินอาหารอีสานบ้านเฮาอยู่นี่มีบ่มีบัดกูแนวล่ะมันหนังแพง รวยปานนี้ยังแพงติแพงอยู่จ้ารวยตะเขือ อีหลีหมู่เจ้าการอ่อยผู้ชายนะมันครั้งถ้าไม่มีประโยชน์อะไรอย่าไปอ่อยนะ <laughs> ผู้ชายบ่อยาก ผู้ชายเมื่อย <laughs> ข้อยว่าหลายคนก็สิมีอยู่ดอกโมเมนต์นี้น่ะ แต่หั้งบ่กล้าเว้าให้คนฟัง มันเป็นเรื่องส่วนตัว เข้าใจบ่ เอ้ย ให้มันหลายกว่านี้ค่อยย้อม มันจะ ข้อยเยี่ยวไว้เด้อนี่ เอาเยี่ยวพอกไว้ มันหยัง ข้อยรำคาญผม นี่นะตัวเหลือง อย่าไปลักลอบเฮ็ดงานอยู่ ย้านผิดกฎหมาย เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป มันก็แบบกินเงินรัฐแล้วก็ไปหาหลอกทำ ไปแกล้งทำงานอย่างเงี้ย มันก็ต้องเฮ็ดน่ะ มันต้อง แต่ว่าไผสิถืกบ่เท่านั้นล่ะ ไผสิซวยบ่เท่านั้นล่ะ คือเอาเงินของรัฐมาใช้จั่งซี้นะ แล้วไปลักเฮ็ดงานจั่งซี้ ทำงานอะไรก็ได้ที่แบบ เขาก็เบิ่งจากเหตุและผลจั่งซี้ หลายคนก็เฮ็ดมา 10 กว่าปีแล้วล่ะ ก็บ่เห็นเป็นหยัง <laughs> ก็บ่ติด บ่มีไผแจ้ง ก็บ่ติดคุก กินเงินหลวงเฉย <laughs> เอาตัวรอด ข้อยเคยกินเงินตกงานอยู่เด้ ข้อยเคยกินเงินตกงานคือคนละเรื่องนะ เงินตกงาน แต่เงินประกันสังคมข้อยเบิดปีที่แล้ว ประกันสังคมคือที่เราจ่ายเวลาทำงานน่ะ จ่ายทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือนจั่งซี้นะ ข้อยก็ใช้ 400 วัน แล้วก็หลังจากนั้นข้อยก็บ่ได้เงินจากรัฐหรือหน่วยงานอิหยังเลย เราไม่ได้ยื่น ใกล้สิบ่มีกินแล้ว แล้วสิไปยื่นแล้ว <laughs> มันยื่นง่ายปานนั้นล่ะ บ่ล่ะ ทุกอย่างเราต้องซื่อสัตย์เนาะ ซื่อสัตย์หลายก็บ่ดี ต้องเอาตัวรอด ความเห็นแก่ตัวและเอาตัวรอดของมนุษย์น่ะ มันมีในตัวอยู่แล้วแหละ แม่นอยู่ทุกประเทศล่ะหมู่เจ้าเอ้ย มันต้องดิ้นรน อยู่นี่เสียภาษีมันก็คุ้มอยู่ แต่มันก็มีกฎของ หนึ่ง สอง สาม ข้อยบ่กล้าไปยื่นเรื่องเงินตกงาน เพราะว่าข้อยย้านว่าข้อยกลับกะทันหันจั่งซี้ มันแบบเรื่องอิหยังแต่ละอย่างมันต้องเบิ่งเจ้าของก่อนนำ ถ้าสมมุติว่าเรื่องยังไม่เสร็จง่าย ข้อยอาจจะยื่นผู้ตกงานจั่งซี้นะ มันเป็นเงินสิทธิ์ที่ควรจะได้จั่งซี้นะ เป็นสิทธิ์ของเฮาแหม บ่แม่นเงินคนจนเด้ บ่แม่นบัตรประชารัฐเด้ คนละแนวเด้ ทั่วประเทศน่ะ กฎอันเดียวกันหมด แต่ถ้าข้อยไปยื่น สมมุติว่าข้อยไปยื่นเงินตกงาน แต่สามารถทำงานได้ เงินเขา หมายถึงว่านอกเหนือจากเงินที่เงินตกงานได้ สมมุตินะ ไม่สมมุติหรอก จริงๆ นะ เอา แต่ข้อยไปเฮ็ดงานที่ถูกต้องเสียภาษี แต่อย่าทำ คือเดือนหนึ่งเนี่ยอย่าให้เกินจักชั่วโมง ได้เงินเท่าใดเข้าบัญชีอะ นี่เขาจะมีกฎหมายกำหนดไว้อยู่ ถ้าเฮ็ดเกินก็สิ เขาก็บ่ เขาเห็นเงินเข้า เขาก็สิบ่ให้เงินตกงาน อ้าว คุณมีเงินเกินนี่ เราไม่จ่ายเงินตกงานคุณแล้วนะ เผลอๆ มันเอิ้นคืนพร้อม มีอะไรอยากจะเล่าไหม มันสอกท้อง <laughs> โอ๊ย ผู้ชายอิหยังคือ ผู้ชายบ่อยากแหม งงมากเลยอะ ลาวบ่สำบาย ลาวมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ แล้วก็ความดัน ความดันแล้วก็เรื่องกระดูกอีก คนเฮาเมื่อร่างกายป่วย หำมันก็บ่แข็งแม่นบ่ล่ะหมู่เจ้า มันก็สิบ่มีความอยากแม่นบ่ล่ะ เฮ็ดงานเครียด เครียดจากเฮ็ดงานบ่พอ เรื่องส่วนตัวเขาอีก สิมาให้กูหำแข็งจั่งใด อีห่ามึง กูเครียด ทั้งกูบ่สำบาย ทั้งมีโรคประจำตัว <laughs> ข้อยบ่ได้เว้าเล่นเด้ ข้อยเว้าเรื่องจริงนะ <laughs> คนเขาบ่สำบาย <laughs> ลูกลาวใหญ่แล้ว ลูกลาวจนลาวมีลูกมีหลานแล้วแหม Onko hyvä? Mitä huomenna ruokaa?
En tiedä.
เขาถามว่าแซ่บบ่ แซ่บอยู่ มื้ออื่นน่ะสิกินอิหยัง เพิ่นว่ายังบ่รู้ ไปก่อนเด้อหมู่เจ้าเด้อ หมู่เขาถ่าอยู่ปั๊มน้ำมัน จะไปเก็บผลไม้นะคะ ผลไม้ก็ ถ้าแดดก็สิม่วนอยู่ พุ้นมืด ทางพุ้นมืดตกแล้ว ตกก็สิไป แกล้งเป็นคนขยันก่อน <laughs> ผัวบ่นอน บ่แม่นผู้ชายบ่นอนนำ คือออกบ้านไป <laughs> ปกติมันก็อยู่บ้านกูอ่อยตั้งหลายวัน สรุปไม่เป็นผล กูไปป่ากับเพื่อนดีกว่า <laughs> ไปก่อนเด้อหมู่เจ้าเด้อ นี่ล่ะ ไปเว้าต่อเด้อบัดนี้นะ <laughs> เขี้ยวข่อยแตกซะบ้าง เขี้ยวแตกกูยิ้มบ่ได้ เฮ็ดอยู่นี่บ่ได้ ฟันมันแพง แพงบ่พอจักถ่ายจักเดือน แพงแฮงแข้ว ไปแล้วจ้า เดี๋ยวทำท่าไปคนลำบาก ไปเป็นคนลำบากก่อนเด้อ ไปหน้าไปเก็บผลไม้ก่อน เป็นคนรวยปลอมตัวมานะคะ ไป